แล้วแต่ก็ว่าเขาบอกว่า
นี่นะครับน้องเซนนะฮะหลังจากไปดูไปชมภาพยนตร์นะฮะเรื่อง
ตะวัน
อะไรนะลูกพ่อจำไม่ได้
ไปนั่นน่ะไป
พ่อพูดเอง
ต่างประเทศ
ถ้าพ่อจำเรื่องไม่ได้พ่อ
นาคีงูขาว
ฉันไม่ไปหรอกฉันแพ้เครื่องบิน
ไม่ใช
อะไรนะลูก
่ เขาจะไม่บอกหรอก
ฉันแพ้เครื่องบิน
นี่ฮะ
ขี้เกียจบอก
อันนี้อวัยวะ
ช่วงฉันไม่ขึ้นหรอก
ทำไมน้ำมันมันไม่ดีเลยอ่ะ
เริ่มต้นนะครับ
จับดูดิมันไม่ดีเลย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็ สวัสดีแกอ๋อ
บอกฉันไม่เคยขึ้นเครื่องบินครั้ง
มันแตกง่ายอ่ะ
นี่หาง
เป็นตายเหรอ
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ยเครื่องบินมันขึ้นที 3-4 ชั่วโมงเนี่ย
ตอนนี้เราใช้สถานที่ดินเอนะฮะเป็นที่
แทบจะน็อกอะฉันอะ ในชีวิตฉันน่ะขึ้นเครื่องบินมาครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ฉันนะสูงจืด
วันที่ 8นะ วันที่ 8เดือน8
ฉันในใจก่อน
ผมว่าเวลา 18 นาฬิกานี่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะไปซื้อกับข้าวตรงโน้น
เนี่ยเหลือชั่วโมงหนึ่งนะครับเหลือชั่วโมงหนึ่งนะฮะจะ
ตลาด
18 นาฬิกา
ไปซื้อใหม่ไม่เป็นไร
ก็มันอิ่มแล้วจะ
ศึกษา
ชีวิตคนเราอยู่ไม่นานก็ต้องอีกนิดหน่อยก็ต้องจากโลกจะไปซีเรียสอะไร
เสียงเบาหน่อยโอ้โห มัน เขาล้อมรอบเสียงมันก้อง เนี่ย ตอนนี้ถือว่าเป็นมือหนึ่งในวงการศิลปะเลยนะ
นี่ทางเจ้าของรายการวันนี้มาเห็นนะฮะร้อยเรื่องราว นะครับยังไงสัก ครึ่งวิเอา คนที่ไปออกหน่อยนะครึ่งวินะร้อยเรื่องราวนะ
แต่จะเตะมันด้วยซ้ำ มันเข็ดแล้วมันไม่ยุ่งแล้วฉันก็บอกลูกเขยอย่างเงี้ย
ครับลูกเป็นเกล็ดหรือเป็นอะไรครับ
มันก็ไม่ยุ่งแล้วมันก็รับปากมันก็ไม่ยุ่งแล้ว
เป็นแบบ เดี๋ยวไปดูภาพเอา
โอเคครับ ใกล้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะครับว่าที่ไปดูในโรงภาพยนตร์มาเนี่ย ซึ้งมากในเรื่องนี้นะฮะแล้วเพลงประกอบก็ใช้ได้ฉากเชิงนี่สวยงาม ใช่ไหมลูก โครงสร้างนี่ยิ่งใหญ่มากแต่ส่วนประกอบก็ต้องอาศัยคนช่วยด้วยนะครับเพราะว่า สถาปนิก
ออนไลน์อยู่เหรอ
ทั้งหมดเลย
ก็ ลบฉากเขาเพราะ